ยาสระผมนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรมะกรูดกับดอกอัญชันนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำมะกรูดไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วเราก็มาทำการปอกเปลือกเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลือกมะกรูดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะครับ นี่เราจะใช้การต้มรวมกับตัวดอกอัญชันเลยนะครับ อันนี้เราต้มแค่พอเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกลงไปพักไว้ให้หายร้อนก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการปั่นนะครับ อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ แชมพูสูตรมะกรูดอัญชันนะครับ ส่วนประโยชน์ของเขา ดอกอัญชันนี้ก็ทำให้ผมดกดำนะครับ ลดอาการ ลดผมหงอกนะครับ ส่วนสรรพคุณของมะกรูดก็จะเป็นบำรุงหนังศีรษะ แต่ลดอาการคันของหนังศีรษะนะครับ ครับ ส่วนสองอย่างมารวมกันก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ